สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้แอนมาทำข้าวหมกหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ก็คือแอนจะไปต้มก่อนเพื่อให้เนื้อมันเปื่อยๆหน่อยนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปง่ายๆอะค่ะ ก็คือแอนจะเตรียมข้าวสารไว้นะคะ ประมาณ2ถ้วยนะคะ ตวงไว้แล้วก็คือหุงข้าวปกติเลยค่ะ ใส่น้ำอะไรปกติ ตอนนี้แอนจะใส่ผงข้าวหมกนะคะ ผงข้าวหมกนะคะ ลงไปในข้าว เอาค่ะแอนจะใส่ผงข้าวหมกนะคะ ลงไปในหม้อแล้วก็ขออนุญาตคนเขาก็จะมีเสียงเครื่องเทศนะคะ ตอนนี้คือมีกลิ่นหอมเครื่องเทศมากเลยอะค่ะ พอคนเราเห็นแล้วว่า ก็คือทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ใส่หมูลงไป ที่เหตุผลที่ใส่หมูตอนนี้คือเพื่อให้จะเข้าเครื่องไปเลยนะคะ เข้าเครื่องหมกอะค่ะ แต่ถ้าสมมติใครไม่ชอบหมูจะใส่ไก่ ใส่เนื้อใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ขอจัดเรียงความสวยงามนิดนึงนะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้น้ำก็จะท่วมหมูนะคะ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆค่ะ ปิดฝา แล้วก็กดสวิตช์นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ไปนั่งสวยๆ รอกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอตอนที่มันลองท้องแอนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะหม้อหุงข้าวเราอยู่ที่วอร์มแล้ว หมายความว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตปิดสวิตช์นิดนึง เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ว้าวว้าวว้าวข้าวหมกนะคะ แล้วก็หมูแดงขออนุญาตตักหมูนะคะ เพื่อไปหั่น ขอตักหมูก่อน ตักหมูมาทั้งหมด ถ้าสมมติว่าใครจะหมักเขาเรียกว่าซอสหอยหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่สำหรับแอนนะคะ ก็คือแค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่หมูอะค่ะแอนก็คือต้มน้ำเกลือนะคะ ข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เปียกแล้วก็ไม่ได้ดิบนะคะข้าวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปหั่นหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการกินให้ดูนะคะ
กระเทียมเจียวไว้ทำอะไรครับ
กระเทียมเจียวไว้กินกับข้าวหมกค่ะ อันนี้แอนเจียวเองนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยมาดูตอนรีวิวการกินนะคะซูมหมูใกล้ๆไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หั่นหมูเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ กินข้าวนิดหน่อยค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว เริ่มจากรีวิวข้าวก่อนนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ ขอเป่านิดนึง โอเคค่ะ ไว้อยู่ ให้รสชาติของความเป็นข้าวหมกค่ะ 10 คะแนนให้ 10 ค่ะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ งั้นขั้นตอนต่อไปชิมหมูนะคะ เพราะว่าเห็นสีหมูเขาแบบดูจืดๆ ขอชิมหมูคำเล็กๆก่อนค่ะ หมูนุ่ม แต่รสชาติเขาก็ยังไม่ได้เข้าเครื่องเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะให้ดีต้องใช้เวลาหมักกว่านี้อีกนิดนึง แต่โดยรวมอะค่ะ ก็คืออร่อย เดี๋ยวขอกินแบบจริงจังนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ทันรู้รสชาติเท่าไหร่เลยอะค่ะ ขอเป่าก่อนนะคะ อ๋อ ร้อนค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ แอนโอเคค่ะไรถ้ายังไงฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้อะค่ะ ก็คืออยากให้แอนทำเมนูไหนฝาก Subscribe นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้มือใหม่ด้วยนะคะ แอนโอเคค่ะ